น้อง ยังไงคะ น้องหิวข้าวเหรอ ไปไหม ไปแล้วปะคะ น้องหิวเหรอ ไปไปไปแม่พาไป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 น้องหิวข้าวไปไปไป ไปไปไปแม่รู้ อุ้ย แม่รู้น้องหิวข้าวไป ไปค่ะเดินสิไปไปข้างในก็ได้ เอาตรงนี้เหรอ น้องจะกินตรงนี้เหรอคะ อ๋อน้องกินตรงนี้เหรอโอเค งั้นกินไป กินเยอะๆกินเยอะๆกินเลยกินเลย มันต้องมีคนเชียร์ค่ะ เก่งเก่งเก่งน้องกินเยอะๆน้องกินเยอะๆ แม่รักหนู แม่รักหนูนะคะ โอ้สวยของแม่ ไปไหนล่ะ อุ้ย ไปไหนคะ อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอคะ อิ่มยัง อิ่มยัง ไม่ไปแล้วนะ อิ่มแล้วใช่ไหมคะแม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ อ๋อทำอะไรนะ ขึ้นข้างบนเหรอ หัวอะไรนะ มันไปไม่ได้ ไม่มีคนอยู่ เนาะอ๋อแม่รักหนู โอ้แม่รักหนูค่ะ โง่คนสวยของแม่ ว้าว โอ้ย ได้เหรอ วะ เป็นสาวเป็นนางแต่งหน้าหน่อยไหมคะแคะขี้ตาหน่อยไหมคะ คนสวยของแม่ เอ๊ะ แคะขี้ตาหน่อยไหม ไปไม่ได้หรอก ไม่มีคนอยู่ <laughs> ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ แม่ไป ไม่เป็นไร แม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ ว้าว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  สวยที่สุดในซอยค่ะ เดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวแม่มาแค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก่อน ว้าวว้าว ไปแล้ว <laughs>